สวัสดีครับผมฮอนจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ จะมารีวิวสินค้า Pioneer DJ SB3 เครื่องนี้หลักการทำงานของมัน 1 ต้องมีอย่างหนึ่ง ต้องมี3อย่าง 1. คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก 2. เครื่อง Pioneer DJ รุ่น DDJ SB3 3 และเราต้องโหลดโปรแกรมของมัน Serato DJ Lite ด้วยนะครับ หรือว่า DJ Pro ก็ได้นะครับผม ซึ่ง ผมจะมาแนะนำเบื้องต้นของการใช้เครื่องนี้กันนะครับ 1 ตัวนี้คือแผ่น scratch นี่นะครับ 2 ตัวนี้ เบาเสียงซ้ายไปซ้าย ไปขวานะครับ โอเค ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน การลดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับเบาเสียงเบส ปิดเสียงเบส ทำมันใช้งานง่ายขึ้น และตัวนี้เป็น EQ ของมันนะครับ แล้วตัวนี้ ไว้ใช้ทำไม กดปุ๊บ เราจะเสียบหูฟังเข้าตรงเครื่องของมัน เราฟังว่าเราก็กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม2กับ1ปุ่ม2กับ1ไว้ใช้งานเกี่ยวกับ เราจะฟังเพลงเหมือนว่าเราจะต่อเพลงกันแล้ว เพลงช่อง2เราจะต่อเราก็คลิกไปที่ช่อง2นะครับ แล้วก็ เราก็จะฟังเพลง แต่ว่าเพลงจะไม่ออกนอกลำโพง มันจะอยู่ในหูฟังกันนะครับ พอเราต่ออะไรได้เรียบร้อยแล้ว เราตั้งไอ้ mark ไว้เรียบร้อยแล้ว เรากดปิด กดปิด ทีนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ เอาเพลงหมด วันนี้ผมขอฝากไอ้เครื่อง DDJ SB3 ด้วยนะครับผม ตอนนี้ทางร้านเรามีจำหน่ายทุกตัวเลยนะครับ สินค้าตอนนี้ทุกตัวเลย